มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ภาพคนรากหญ้าในกัมพูชาตอนนี้มันคือนรกบนดินของจริง ล่าสุด Human Rights Watch องค์กรระดับโลกออกมาแฉยับเยินว่า แรงงานกัมพูชานับแสนคนที่หลงเชื่อคำหวานของฮุนเซน ทิ้งงานในไทยกลับบ้านเกิด ตอนนี้กำลังเผชิญกับความอดอยากถึงขั้นกินข้าวคลุกเกลือ หนำซ้ำยังโดนเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบ ตามยึดที่ดินทำกินจนหมดตัว ในขณะที่รัฐบาลกัมพูชาทำได้แค่ลอยแพประชาชน งานนี้จีนสหรัฐก็ไม่ช่วย แถมยังซ้ำด้วยการสั่งเช็คบิล กวาดล้างท่อน้ำเลี้ยงจนเฮี้ยน เตรียมตัวดูโดมิโนตัวสุดท้ายของระบอบคุณล้มได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟัง
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหา เราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรง ที่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองระหว่างประเทศ แต่เป็นโศกนาฏกรรมของคนตัวเล็กๆ ที่ตกเป็นเหยื่อของเกมอำนาจที่โหดร้ายที่สุดครับ พี่น้องยังจำได้แม่นใช่ไหมครับ ช่วงที่ชายแดนไทยกัมพูชาปะทะเดือดเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตออกมาประกาศเปล่าๆผ่าน เฟซบุ๊ก ปลุกระดมให้แรงงานกัมพูชาในไทย กลับบ้านเถิดลูกหลาน กลับมาช่วยชาติ ไทยไม่ปลอดภัย ตอนนั้นมีคนหลงเชื่อกลับไปกว่า เก้าแสน คน เขาบอกว่ากลับมาเถอะ รัฐบาลจะหางานให้ทำ จะมีเงินเยียวยา แต่ภาพฝันนั้นมันสลายกลายเป็นฝุ่นไปแล้วครับ ล่าสุดเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คนไทยรู้ แต่มันฉาวโฉไปทั้งโลก ให้ขายขี้หน้าฮุนเซนแล้วครับ ประเด็นที่ หนึ่ง รายงานบันลือโลก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา สดสดร้อนร้อนๆ Human Rights Watch ได้ออกรายงานฉบับแดงเดือด ชื่อว่า Return Migrant Workers Face Hunger and Joblessness หรือแปลตรงๆว่า แรงงานคืนถิ่นเผชิญความหิวโหยและการตกงาน เนื้อหาข้างในอ่านแล้วจุกแทนเลยครับ Human Rights Watch ระบุชัดเจนว่า แรงงานที่กลับไปตามคำยุยงของรัฐบาล ถูกทิ้งอย่างไม่ใยดี งานที่บอกว่าจะหาให้ไม่มีครับ โรงงานในกัมพูชาปิดตัวระนาว เพราะคำสั่งซื้อตกต่ำ เงินเยียวยาที่บอกว่าจะช่วย ไม่เห็นแม้แต่เงา สิ่งที่พวกเขามีตอนนี้คือ ความว่างเปล่าและท้องที่หิวโซ หลายครอบครัวต้องลดมื้ออาหารเหลือแค่วันละมื้อ หรือต้องกินข้าวเปล่าคลุกเกลือประทังชีวิต พี่น้องครับ ในยุค สองพันยี่สิบห้า ยังมีคนต้องกินข้าวคลุกเกลือเพราะเชื่อผู้นำ มันน่าเศร้าไหมครับ
ประเด็นที่ สอง สัญญาณรบจากตะวันตก แต่เดี๋ยวก่อนครับ พี่น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมจู่ๆ Human Rights Watch ถึงออกมาถล่มหนักขนาดนี้ พี่น้องต้องดูไทม์ไลน์ให้ดีครับ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สหรัฐและอังกฤษ เพิ่งจะประกาศคว่ำบาตรและยึดทรัพย์เครือข่ายลียงพัฒน์เจ้าพ่อเกาะกง และกลุ่ม Prince Group มูลค่ากว่าหมื่นล้านดอลลาร์ นั่นคือการตัดท่อน้ำเลี้ยงก้อนมหึมาครับ พอมาเดือนนี้ ทรัมป์เพิ่งจะหงุดหงิดที่โดนกัมพูชาหักหน้าเรื่องสัญญาสันติภาพ สัญญาณจากตะวันตกมันชัดเจนมากครับว่าถึงเวลาเช็คบิล การที่ Human Rights Watch ออกรายงานฉบับนี้มา มันคือการนวดให้น่วมครับ มหาอำนาจกำลังบอกชาวโลกว่า กัมพูชาภายใต้ตระกูลฮุน คือรัฐล้มเหลวที่ดูแลประชาชนตัวเองไม่ได้ และสมควรถูกจัดการ ประเด็นที่ สาม กับดักหนี้มรณะ กลับมาที่เรื่องที่น่ากลัวกว่าความหิว นั่นคือหนี้สินครับ รายงานระบุว่ากัมพูชามีหนี้ครัวเรือนจากไมโครไฟแนนซ์สูงที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับรายได้ เฉลี่ยแล้วครัวเรือนหนึ่งเป็นหนี้ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ดอลลาร์ คือเกือบ สองแสน บาท ในขณะที่รายได้ต่อปีมีแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ หรือไม่ถึง ห้าหมื่น ต่อปี ย้ำว่าต่อปีนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจระบบเงินกู้บ้านเขานะครับ มันโหดกว่าหนี้นอกระบบบ้านเราอีก เพราะเขาบังคับให้เอาโฉนดที่ดินค้ำประกัน คนเหล่านี้กู้เงินมาเพื่อจ่ายค่านายหน้าเข้ามาทำงานในไทย หวังจะเอาเงินเดือนที่ไทยไปผ่อนหนี้ แต่พอกลับบ้านตามคำสั่งผู้นำ รายได้กลายเป็นศูนย์ทันที แต่ดอกเบี้ยมันไม่หยุดเดินนะครับ เจ้าหนี้ในกัมพูชาโหดมาก บังคับยึดที่ดิน ยึดบ้าน สุดท้ายหมดตัวไม่มีที่ซุกหัวนอน กลายเป็นคนไร้บ้านในแผ่นดินเกิดตัวเอง ประเด็นที่ สี่ ไทยคือผู้ให้ ฮุนคือผู้ทำลาย ลองเปรียบเทียบดูสิครับ ระหว่างอยู่ไทยกับอยู่กัมพูชา ตอนอยู่ไทยค่าแรงขั้นต่ำเรา สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท มี โอ ที มีนายจ้างเลี้ยงข้าว มีระบบประกันสังคม มีโรงพยาบาลรักษา ไทยเราดูแลแรงงานต่างด้าวดีกว่ารัฐบาลเขาดูแลคนของตัวเองเสียอีก แต่พอกลับไปกัมพูชา ค่าแรงต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ถ้าหางานได้นะ สวัสดิการเป็นศูนย์ เจ็บป่วยทีก็ต้องกู้เงินมารักษา มันชัดเจนมากครับว่า ใครคือผู้ให้และใครคือผู้ทำลาย ไทยเราคืออู่ข้าวอู่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนกัมพูชานับล้านมาตลอด แต่พวกเขาถูกสอนให้เนรคุณเรา และผลของการเนรคุณคือความพินาศที่เห็นอยู่ตามตาครับ
ประเด็นที่ ห้า เสียงเถียงที่ไร้ค่า แล้วรัฐบาลกัมพูชาทำยังไงกับรายงานนี้ ก็ออกมาปฏิเสธตามสูตรครับ โฆษกกระทรวงแรงงาน นายกาตาออน ออกมาโวยวายว่ารายงาน Human Rights Watch เป็นข่าวปลอม เป็นการใส่ร้ายแหมมุกเดิมๆครับ ตอนเรื่องระเบิดก็บอกว่าไทยจัดฉาก ตอนเรื่องสแกมเมอร์ก็บอกว่าฝรั่งใส่ร้าย ถามจริงครับ ใครจะเชื่อ เครดิตของรัฐบาลชุดนี้ในเวทีโลกติดลบไปแล้วครับ ยิ่งเถียง ยิ่งดูเหมือนเด็กเลี้ยงแกะที่ถูกจับได้คาหนังคาเขา โลกเขาไม่ฟังคำแก้ตัวแล้วครับ เขามองไปที่หลักฐานที่มันฟ้องอยู่ทนโท ทั้งภาพคนเข้าคิวรอแจกข้าว ทั้งตัวเลขหนี้เสียที่พุ่งกระฉูด ประเด็นที่ หก สหรัฐสั่งเช็คบิลซ้ำ และที่น่ากลัวที่สุดคือสหรัฐอเมริกาครับ ตอนนี้หน่วยงานปราบปรามอาชญากรรมทางการเงินของสหรัฐ หรือฟินเซนกำลังจับตามองธุรกรรมการเงินในกัมพูชาตาเป็นมัน เพราะเขารู้ว่าเงินที่หล่อเลี้ยงระบอบนี้มาจากธุรกิจสีเทา พอมันเชื่อมโยงกับการค้ามนุษย์และการกดขี่แรงงานแบบนี้ ระวังนะครับ บทลงโทษถัดไปอาจจะไม่ใช่แค่คว่ำบาตรบุคคล แต่เป็นการตัดขาดจากระบบดอลลาร์ ถ้าถึงจุดนั้นกัมพูชาจะเข้าสู่ยุคข้าวยากหมากแพงของจริง เงินเรียวจะกลายเป็นกระดาษ สินค้านำเข้าจะแพงมหาโหด และคนที่จะรับกรรมหนักที่สุดก็คือพี่น้องแรงงานที่หลงเชื่อกลับบ้านไปนั่นแหละครับ ดังนั้นสถานการณ์ของกัมพูชาตอนนี้คือศึกรอบด้านครับ ภายนอกโดนมหาอำนาจรุมสกรัม ภายในเจอกับคลื่นแรงงานนับแสนที่ตกงาน หิวโหย และโกรธแค้น นี่คือระเบิดเวลาทางสังคมที่รอวันปะทุ ฮุนเซนอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นเซียนหมากรุกที่เดินเกมการเมืองเก่ง แต่ความจริงคือเขาเป็นแค่คนแก่หลงยุคที่กำลังพาประเทศเดินลงเหว เขาพร้อมจะสละเบี้ยประชาชนกี่ตัวก็ได้ เพื่อรักษาขุนก็คืออำนาจตัวเองให้รอด แต่วันนี้กระดานมันกำลังจะล้มแล้วครับ สรุปสั้นๆ ให้พี่น้องเห็นภาพชัดเจนนะครับ หนึ่ง. กับดักรักชาติ ฮุนเซนหลอกคนกลับบ้านมาอดตาย เพื่อหวังผลทางการเมืองขู่ไทย แต่สุดท้ายทำลายคนของตัวเอง
สอง นรกหนี้สิน ระบบไมโครไฟแนนซ์กัมพูชาคือเพชฌฆาตเงียบ ที่กำลังยึดที่ดินทำกินของคนจนจนหมดเนื้อหมดตัว สาม ตะวันตกเอาจริง รายงาน Human Rights Watch คือสัญญาณเริ่มยกของการรุมกินโต๊ะจากมหาอำนาจ ที่จะตามมาด้วยมาตรการคว่ำบาตรที่รุนแรงกว่าเดิม เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าการมีสติสำคัญแค่ไหน อย่าให้ความคลั่งชาติมาบังตาจนมองไม่เห็นความจริง และจงภูมิใจเถอะครับ ที่ประเทศไทยเรามีระบบเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง มีสิทธิมนุษยชนที่ดี และมีน้ำใจที่พร้อมดูแลทุกคนที่เข้ามาพึ่งเย็น นี่คือความยิ่งใหญ่แบบไทยๆ ที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Live ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ